คุณหมอคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือหลายคนเนี่ยทำไปแล้วก็ได้ไปออกกำลังกายด้วย มีคนนึงเขาสอบถามเข้ามาใน Facebook นะคะ คือเขาบอกว่าตอนนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับเหนียง คือลดน้ำหนักแล้วอะแต่ด้วยความที่รูปหน้ายังคงแบบอ้วนอยู่แล้วก็มีเหนียงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ศัลยกรรมสามารถช่วยได้ไหมคะ คือเขาไปลดน้ำหนักแล้วนะเขาออกกำลังกายแล้ว
<laughs> ช่วยได้ครับ จริงๆมันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับคือการที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วน้ำหนักเราลดลงอย่างรวดเร็วภายในน้ำหนักลดลงมากภายในเวลารวดเร็วเนี่ยมันจะทำให้ผิวหนังมันหย่อน
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นบางคนน้ำหนักเป็น100กิโลเลยแล้วพอเขาไปออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลดเร็วเกินไปลด 10-20 กิโลภายในไม่กี่เดือนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยหนังก็จะหย่อนหน้าอกก็จะหย่อนนะครับผิวหนังที่ท้องก็จะหย่อนใบหน้าก็เหมือนกันคือจากที่มันมีไขมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผิวหนังที่มันหย่อนเพราะฉะนั้นการแก้ไขก็คือเราก็จะต้อง
ค่ะ
ตัดผิวหนังแล้วก็ยกกระชับได้อย่างเช่นถ้าผิวหนังหย่อนมากที่ใบหน้าก็สามารถดึงหน้าได้อย่างหน้าท้องที่มันหย่อนมากๆก็สามารถผ่าตัดยกกระชับหน้าท้องได้ตัดผิวหนังตัดไขมันที่เกินออกได้อย่าง
ค่ะ
หน้าอกที่หย่อนยานก็อย่างที่บอกไปก็สามารถยกกระชับได้เพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมก็ช่วยในปัญหาเหล่านี้ได้แต่ว่าคนที่น้ำหนักมากๆจริงๆเนี่ยก็แนะนำจริงๆลดน้ำหนักก็เป็นส่วนที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลดแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาอย่างนี้เราก็สามารถมาปรึกษาแพทย์เพื่อแก้ไขได้
ค่ะ อย่างกรณีเหนียงเนี่ยก็สามารถที่จะดึงได้ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกันครับเหนียงนี่มี2 ส่วนคือถ้าเกิดเป็นเหนียงจากตัวไขมันเราสามารถดูดไขมันออกได้แต่ถ้าเกิดเป็นจากใบหน้าที่หย่อนยานอย่างเช่นคนอายุ
ค่ะ
50-60 แล้วเนี่ยเวลาผิวหน้ามันหย่อนยานตามแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็จะทำให้มีเหนียงเป็นปกติอยู่แล้วมีเหนียงที่ตรงคางแล้วก็มีเหนียงที่คออันนี้เป็นหลักการตามปกติซึ่งสามารถแก้ไขได้
ค่ะ